สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซม กับเรื่องราววัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ จะได้นำเอามีด หลวงพ่อเดิมงานฝีมือ อของช่างฉิมและช่างสอน ซึ่งถือว่าเป็นช่างหลักของวัดหนองโพจะมาเปรียบเทียบให้กับพี่น้อง อได้ชมสำหรับพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกนะครับ ถ้าชมจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับพี่น้องที่ติดตามกันอยู่เป็นประจำถ้าอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะได้นำเอามีดสองเล่ม ของช่างฉิมและช่างสอนเอามาให้ท่านได้ชมศิลปะของช่างนะครับ เล่มนี้ผมจำได้ว่าผมได้มานานแล้วล่ะนะครับรู้สึกว่าได้มาจากหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แต่เล่มนี้ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพ แถววัดหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะครับ สองเล่มสองที่นะครับ ทั้งอำเภอหนองบัว ทั้งหนองโพเนี่ย ถือว่าเป็นถิ่นของหลวงพ่อเดิมทั้งหมดนะครับ หนองบัวนี่ก็อย่างเช่นวัดหนองบัวอย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้มาอยู่ที่ วัดหนองบัวเนี่ย เพื่อมาช่วย ลูกศิษย์ของท่าน นะฮะ อย่างเช่นหลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวเนี่ยนะครับในการสร้างวัตถุมงคลในการสร้าง ถาวรวัตถุอย่างเช่นโบสถ์ศาลาอะไรประเภทนี้นะครับท่านก็มาช่วยลูกศิษย์ของท่านอยู่ที่นี่หลายพรรษาเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ทางอำเภอหนองบัว ก็จะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเยอะเช่นเดียวกันนะครับทั่วจังหวัดนครสวรรค์เลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะนำเอา มีดของช่างสอนมาให้กับพี่น้องได้ชมก่อนนะครับ มีดเล่มนี้ความยาว นะครับความยาวขนาดพกพาความยาวประมาณเก้านิ้วนะครับเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ เป็นมีดขนาดพกพา นี่ของชาวบ้านหนองโพ เพราะฉะนั้นการเก็บในการเก็บแบบบ้านๆนะครับ นี่เราจะเห็นว่า มีดเล่มนี้เป็นมีดที่ มีความเรียบร้อย อของงานแหมทางช่างพยุหะชัดเจนนะครับเนี่ย เนี่ยงานแหมช่างพยุหะชัดเจนเลย เรียบร้อยมากเนี่ยแบบนี้เลยนะครับถ้าท่านจะสะสมมีดหลวงพ่อนะครับ ท่านต้องดูงานแหมที่มีความปราณีต เป็นฝีมือของช่างที่ ที่มีฝีมือสูงแบบนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแหมละเอียดแหมที่อยู่ในรูปแบบนะครับ เนี่ย เม็ดไข่ปลาหัวลูกศรปล้องอ้อยในเส้นที่แปดเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ จะมีความปราณีตมาก ผมจะซูมให้ดูนะไอ้ตรงนี้ของเก๊เยอะนะของเก๊ก็จะเป็นการตอกมือนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยดูความปราณีต ดูเกรดของวัสดุนะครับ นี่ไหม เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ หัวลูกศรป้องอ้อยเนี่ยเขาจะมีอยู่สามจุดนะสามจุดก็คือ บริเวณตรง ปลอกรัดกันมีดเนี่ยบริเวณนี้หนึ่ง หนึ่งจุดนะครับเห็นไหมครับ จะต้องเป็น หัวลูกศรป้องอ้อยชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกันกับ กับฝักนะครับนี่ มีมีอยู่สามจุดก็คือหนึ่ง สองและก็บริเวณปลายนี้สามจุดนะครับ ดูให้เขามีลักษณะเป็น เป็นชุดเดียวกันนะถ้าเป็นคนละชุดเนี่ยก็จะถูกยำมานะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้เป็นงานแหมชุดเดียวกันนะครับ นี่ เนี่ยพวกตรง แหวนติดตรงกับงานี่นะเป็นทองแดงเออไม่ใช่ทองแดงเป็น เป็นนาคนะครับถ้าเป็นทองแดงทองเหลืองนี่ไม่ใช่นะครับเป็นทองแดงทองเหลืองไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดของ กลุ่มลูกศิษย์หรือว่าเป็นมีดเก๊ไปเลยนะครับ เป็นมีดยุคหลังนะครับ นี่พวกวัสดุอะไรพวกนี้เราดูพวกงาดูพวก งาที่เป็นธรรมชาติการเก็บแบบธรรมชาติแบบชาวบ้านเขาเก็บเนี่ยนะครับ เนี่ยชาวบ้านเขาไม่มีที่เก็บที่ดีเขาก็วางไว้ ในห้องพระ นะในห้องพระหรือว่า หิ้งพระอะไรประเภทนี้นะครับแล้วชาวบ้านเนี่ยเขา จะมุงหลังคานี้ด้วยสังกะสีบางๆสังกะสีนะครับ เวลาร้อนก็ร้อนเวลาหนาวก็หนาวเวลาชื้นก็ชื้นนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชื้นผ่านฝุ่นผ่านละอองผ่าน การเวลามาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ พวกงาพวกอะไรพวกนี้ จะมีความแห้งมาก ถึงไม่ได้ใช้ก็มีความแห้งนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ไม่ได้ใช้ไม้แห้งสนิทนะครับเป็นไม้พยุงนะ เนี่ยแห้งสนิทนะครับ แม้แต่ละข้อยังอยู่ครบนะครับเน้นเก็บนะครับเน้นเก็บรักษาเก็บตกทอดเป็นมรดกตกทอดมาสู่อนุชนคนรุ่นหลัง ในตระกูลของเขานะครับ อ่าเนี่ยความเรียบร้อยอย่างนี้นะครับเรามองปั๊บก็เป็นมีดที่ ดูดีแล้วนะครับเป็นมีดถ้าเป็นอย่างเงี้ยแท้แล้วนะครับแท้แต่เรามาดูด้านในเท่านั้นเองว่า อาจจะถูกยำไหมจะเป็นอย่างไรจะถูกยำมาหรือเปล่าผสมมาหรือเปล่าหรือว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาดูกัน ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยดูความเก่าของไม้เห็นไหมครับ ความแห้งของไม้พวกนี้ นะฮะ บ่งบอกถึง ความเป็นมีดที่มีอายุนะครับมีอายุ ประมาณเก้าสิบปีได้เลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นทุกวัสดุที่ประกอบเป็นมีด มันบ่งบอกถึงความเก่าได้เหมือนคนผ่านกาลเวลามาแปดสิบปีนะครับเกิดมาแปดสิบปีเนี่ยมันก็บ่งบ่งบอกคือลักษณะของคนที่ผ่านกาลเวลามาแปดสิบปีมีอายุแปดสิบปีเนี่ยก็บ่งบอกลักษณะของ ความ ถ้าเป็นวัสดุก็เรียกว่าเก่าถ้าเป็นคนก็เรียกว่าแก่เห็นไหมครับ เป็นคนก็เรียกว่าแก่อย่างเงี้ย อ่ามันก็คืออันเดียวกันนะครับเก่าแก่เก่าใช้กับวัสดุสิ่งของแก่ใช้กับคนและสัตว์นะครับ อ่าอย่างเช่นวัวเกิดมานานๆหลาย มาหลายสิบปีเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยนะครับ อ่าเราก็เรียกว่าวัวแก่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ไม้เนี่ยพวกนี้ไม้เก่าเห็นไหมครับความเก่ามันบ่งบอกอายุนะบ่งบอกอายุเหมือนคนนี่แหละครับ ทีนี้ มาดูมีด อ่าเวลาเราดูมีดเนี่ยเราพิจารณาอะไร นะครับเวลาเราดูใบมีดเราพิจารณาอะไร เราพิจารณาธรรมชาติความเก่าของโลหะเหมือนเราพิจารณาความเก่าของงาที่ผ่านกาลเวลามาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีเพราะฉะนั้นใบมีดก็ต้องมีอายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีเช่นเดียวกันนะครับเราดูอะไร เราดูธรรมชาติความเก่าของเขาก่อนอันดับแรกนะครับความเก่าของโลหะ โลหะเก่าไม่มีแสงแวววาวไม่มีความสดใสนะครับไม่มีความสดไม่มีความใส อ่านะครับสดเป็นอย่างไรเหล็กสดเป็นอย่างไรนี่เนี่ยอย่าง อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเหล็กสดนะอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสดสดอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่า เก่านะฮะเก่า นี่เราดูนะครับ โลหะเก่าเป็นอย่างไร ดูในร่องตอก ดูในร่องสิวร่องเลือดกระดูกงู ตรงไหนเรียกว่ากระดูกงู นี่บริเวณนี้เรียกว่ากระดูกงูนะครับ ตรงนี้ร่องเลือดนะครับร่องเลือด นี่ เหล็กเก่าบางเล่มเนี่ยมันปรากฏสนิมนะครับ อย่างเช่นสนิมขุมเนี่ยสนิมขุมก็คือสนิมที่ เป็นรูเล็กๆเป็นสนิมปลายเข็มอย่างเงี้ยรูเข็มอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ ถูกกัดกร่อนด้วย น้ำยาวิทยาศาสตร์หรือน้ำกรดอะไรประเภทนั้นไม่ใช่นะครับมันจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติก็คือมันระเบิดออกมาจากในเนื้อในเหล็กนะครับสนิมเนื้อในเหล็กอย่างนี้นะครับ แต่พวกเป็นน้ำกรดเนี่ยมันก็จะกัดจากผิวลงไปนะครับ เนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยสนิมขุมที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนี่ยบางส่วนก็กำลังจะเป็นสนิมขุมและกำลังจะระเบิดออกมาเห็นไหมครับเนี่ยจุดดำๆพวกนี้นะครับ นี่ บางส่วนก็ถูกกัดกร่อนไปอันนี้คือธรรมชาติของ อ่าโลหะเก่านะครับโลหะเก่ามาก ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งเนี่ยตามร่องซีลนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่สนิมพวกนี้เห็นไหมครับ เนี่ยสนิมที่เป็นธรรมชาติคราบไคลที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยบางส่วนก็กำลังจะ ระเบิดออกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเรียกว่า ความเก่าของโลหะแล้วตอนนี้มาดูความเดิมความเดิม ก็ความเดิมๆระหว่างใบมีดกับด้ามเนี่ยจะต้องเป็นชุดเดียวกันนะครับเราสังเกตจากสนิม ที่บริเวณโคนมีดกับสนิมที่บริเวณตรงกั่นมีดนะฮะคราบไคลเป็นคราบไคลเดียวกันก็แสดงว่าเป็นมีดชุดเดียวกันและก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อน นะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนของ อ่าของการถอดของมีดอะไรพวกนี้นะครับเป็นมีดชุดชุดเดียวกันแบบนี้นะครับ เนี่ยเราพิจารณาอย่างนี้นะครับหนึ่งความสมบูรณ์ของมีดสองธรรมชาติของเหล็กนะครับสามกรรมวิธีในการผลิตมีดจะต้อง อทำมาจากมือล้วนๆไม่ใช่ปั๊มมาจากเครื่องนะครับไม่ใช่หล่อนะ ไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่หล่อจะต้องตอกมือเราจะเห็นการตอกมือในลักษณะการตอกตอกปลิ้นนะครับ ลักษณะการตอกปลิ้นลักษณะการ ที่ไม่สม่ำเสมอในรอยตอกนะครับตามขอบ รอยตอกเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยในลักษณะการตอกย้ำๆตามรอย บริเวณนี้ อ่าบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้บริเวณนี้เราจะเห็นการตอกย้ำๆเป็นเสี้ยนเป็นปลิ้น รอยปลิ้น เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราเรียกว่าการตอกมือการตีขึ้นด้วยมือนะครับมีดหลวงพ่อเดิมจะต้องตีขึ้นด้วยมือนะครับ อ่าไม่ใช่ปั๊มจากเครื่องพอมีดยุคหลังๆเนี่ยมีการปั๊มจากเครื่องนะครับถ้าปั๊มนี่ก็วางไว้ได้เลยนะครับไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมในยุคหลวงพ่อเดิมไม่ปั๊มนะครับ ในยุคหลวงพ่อเดิมนี่ช่างตีขึ้นมาจากมือล้วนๆฝีมือล้วนๆนะครับ นี่ลักษณะการตอกบริเวณนี้เห็นไหมครับเนี่ยการตอกตัวยันเห็นไหมครับตอกขาดตอกไขว้กันอย่างเงี้ยในลักษณะแบบนี้เป็นการตอกเนี่ยนะครับเนี่ย ตอกขาดตอกไขว้ ของเส้นสิ่วเนี่ยนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยกรรมวิธีถูกต้องธรรมชาติถูกต้องนะครับ ศิลปะของช่างนะครับศิลปะของช่างวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดู เสมาใบโพของช่างสอนกับช่างฉิมอันนี้เป็นเสมาใบโพช่างสอน มีลักษณะความอ่อนช้อยงดงามนะครับ วิจิตรงดงามนี่ลายลายตอกของช่างสอนท่านจำในลักษณะเสมาใบโพของช่างสอนไว้ดีนะครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะ นี่นะครับอีกด้านหนึ่ง นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ เนี่ยเสมาใบโพช่างสอนถือว่าเป็นช่าง อของวัดหนองโพอีกท่านหนึ่งนะครับช่างฉิมช่างสอนเนี่ย ช่างแม้นช่างไข่เนี่ยนะเรารู้จากชื่อนะครับ ทีนี้ตอกอักขระไว้ด้วยนะอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับปิดด้วยตัวอุนะครับ นวหรคุณเก้าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับอสังวิสุโรปุสะภุพะ นะครับพระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับ ทางด้านฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เปิดด้วยโตอุแล้วก็อาสังวิสุโรปุสะภุพะนวหรคุณเก้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่นวหรคุณเก้า เนี่ยมีดมีดมีดอย่างนี้เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตานะเป็นมีดที่ดูง่ายสบายตาดูง่ายแท้เลยนะครับแท้นับหนึ่งเลยนะมีดอย่างนี้นะครับ นี่ ลักษณะใบมีดของช่างสอนดูดูนะครับนี่ ลายเสมาช่างสอน นี่ใบมีดลักษณะทรงมีด ธรรมชาติจัดจ้านทั้งเล่มนะครับ นี่คือมีดช่างสอนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดู มีดของช่างฉิมบ้าง นะครับ เสมาใบโพของช่างฉิมบ้างนะครับ มีดเล่มนี้อย่างที่บอกว่าผมได้มาจากอำเภอหนองบัวนานแล้วล่ะนะครับถ้าจำไม่ผิดได้มาจากอำเภอหนองบัวนะครับมีดเล่มนี้ จากชาวบ้านนะครับ เล่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมีดยุคปลายนะเป็นมีดยุคปลาย ดูความเรียบร้อยของแหม เปรียบเทียบกับเล่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ความเรียบร้อยของแหมเนี่ยจะต้อง เบอร์นี้เลยนะครับจะต้องเบอร์นี้เลย เนี่ยเรียบร้อยจริงๆงดงามจริงๆนะครับแหมเนี่ย มีดเก๊เนี่ยแหมเนี่ยกะโหลกกะลามากแหมนี่หยาบกระด้างมากนะครับ เกรดของวัสดุไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ความละเอียดความปราณีตของแหมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยแบบแบบนี้นะครับความปราณีต เม็ดไข่ปลาหัวลูกศรป้องอ้อยชัดเจนนะครับเส้นลวดแต่ละเส้นนี่ชักได้ละเอียดปราณีตจริงๆสมกับความเป็น ช่างฝีมือของช่างทางพยุหะนะครับ นี่ ดู โลหะแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยละเอียดยิบเลยนะครับ เราจะเห็นว่า แหวนที่ติดกับงาเนี่ย จะเป็นนาคนะครับเป็นนาคหรือเงินแต่อันนี้เป็นนาคนาคเก่าเห็นไหมครับ นี่ นี่ลักษณะนาคเก่านะครับคราบไคลเก่าๆแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเรามองข้างนอกเนี่ยใช่เลยนะครับมีดหลวงพ่อเดิมแบบเนี้ยเรามองข้างนอกนี่ใช่แล้วนะครับ มาพิจารณาเรื่อง มีดยุคปลายหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ซึ่งเป็นปีมรณภาพหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเล่มนี้ก็ต้องมีอายุเกินแปดสิบปีขึ้นนะครับ เมื่อมีอายุเกินแปดสิบปีทุกอย่างมันก็ต้องแปดสิบปีขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นแหมเป็นโลหะเป็นวัสดุเป็นนาคเป็นงา นี่ เห็นไหมครับ งาแท้ งาแท้เนี่ยไม่ต้องไปเผาเหล็กแดงๆเอามาจี้นะครับไม่ต้องมันเสียของนะครับ มองแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วมันมีลายของงามันมีธรรมชาติของงาปรากฏชัดนะครับ ถ้าเราเห็นบ่อยๆเนี่ยเราเห็นบ่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นงาอะไรเป็นเรซินอะไรเป็นเขาอะไรเป็นเขี้ยวอะไรเป็นกระดูก เราสามารถจะแยกได้บางคนไม่สามารถจะแยกเขี้ยวแยกงาแยกเขาแยกพลาสติกแยกเรซินอะไรพวกนี้ออกด้วยกันเนี่ยพวกนี้ก็จะโดนโดนเยอะนะครับ แต่คนที่เขาเป็นเขาดูแป๊บเดียวรู้แล้วเรซินเป็นอย่างไร เรซินเนี่ยคนไม่มีความชำนาญอาจจะโดนได้นะครับ โดยเฉพาะพระงาแกะที่ทำมาจากเรซินอะไรประเภทนี้นะครับ หรือ ด้ามมีดที่ทำมาจากเรซินอะไรพวกนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แห้งๆแบบนี้ อาจจะแบบนี้ก็แท้เลยนะครับแท้เลย ก็ในลักษณะการพิจารณาเหมือนเล่มที่แล้วนะครับดูความแห้งของไม้นอกในนะครับ ทั้งนอกทั้งในเนี่ยดูความแห้งดูคราบไคลดู ธรรมชาติของโลหะดูธรรมชาติของไม้ดูธรรมชาติของ ทุกจุดนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า มีดอย่างเนี้ย เป็นมีดที่ดูง่ายนะครับ พิจารณาแบบแบบเดิมนะครับก็คือธรรมชาติของโลหะซึ่งต้องมีอายุเกินแปดสิบปี เพราะว่างาเพราะว่า ศิลปะเนี่ยศิลปะของแหมเนี่ยบ่งบอกว่าเป็น เป็นแหมยุคปลายนะครับ เป็นแหมยุคปลายก็คือราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมานะครับ ดังนั้นมีดต้องมีอายุเกินแปดสิบปี ใบเหล็กก็ต้องมีอายุเกินแปดสิบปีเช่นกันนะครับ เหล็กอันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ไวต่อสนิมมากกว่าเล่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าการถูกใช้ การถูกเก็บรักษานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นพวกสนิมขุม ปรากฏ อยู่ตามใบมีดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับแต่แต่ทำให้เป็นธรรมชาติที่ดูง่ายมากขึ้นนะครับ นี่ไหมครับ อันนี้พวกนี้เราเรียกว่าสนิมขุมนะครับ เนี่ยเป็นสนิมขุมนะครับ เหล็กไม่มีแสงแวววาว ไม่สดนะครับแห้งเก่า เนี่ยหมองในลักษณะแบบนี้นะครับเราเรียกว่า เหล็กเก่านะครับ และตอนนี้ กรรมวิธีในการผลิตก็เหมือนกันนะครับจะต้องทำขึ้นมาจากมือเป็นการตอกขึ้นมาจากมือ เราจะเห็นร่องรอยการตอกนี้ใช้สิ่วตัวหนาๆเลยนะครับใช้สิ่วตัวหนาๆนี่เราจะเห็นตามร่องเห็นไหมครับตอกเป็นเสี้ยนตอกเป็นหยักเป็นมุมเป็นเหลี่ยมในลักษณะไม่เรียบแต่ว่าก็แฝงไปด้วยความปราณีตแฝงไปด้วยความงดงามของฝีมือช่าง อันนี้ฝีมือช่างฉิมนะครับเสมาใบโพช่างฉิมเห็นไหมครับ เนี่ยเสมาใบโพช่างฉิมไม่ว่าจะเป็นกระดูกงูร่องเลือด ก็พิจารณาแบบเดียวกันคราบไคลที่อยู่ในร่องตอกเห็นไหมครับ ไม่มีแสงสดแวววาว เก่าคร่ำคร่าบ่งบอกถึงการ ในร่องตอกนั้นผ่านการเวลามาแปดสิบปีขึ้นนะครับ นี่ไหมครับ แม้แต่สนิมขุมก็ยังไปปรากฏอยู่ในร่องตอก นี่ เนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ เรียกว่า ช่างฉิมนะครับเหล็กเก่าจริงรอยต่อกรรมวิธีขึ้นมาจากมือนะครับ และก็ความเดิมๆของมีด ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยโยกรอยคลอนอยู่บริเวณกันมีด คราบไคลของโคนมีดกับคราบไคลบริเวณกันมีดเป็นคราบไคลเดียวกัน ถือว่าเป็นมีดชุดเดียวกัน นี่เห็นไหมครับ สนิมแดงๆสนิมเหลืองๆอยู่บนใบมีดกับอยู่บน โลหะที่เป็นกลั่นมีดเนี่ยนะครับเป็นชุดเดียวกันนี่ในลักษณะแบบนี้ เรียกว่าเป็นของชุดเดียวกันการพิจารณามีดเนี่ยต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับด้วยความละเอียดนะครับ ด้วยความละเอียดเนื่องจากว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นมีของเก๊ ของเก๊มานานนะครับ บางคนบอกได้รับมาจากพ่อได้รับมาจากปู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพไปเนี่ยนะครับ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เนี่ย ชาวบ้านต่างก็หวงแหนวัตถุมงคลของหลวงพ่อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหรืออะไรพวกนั้นนะพอหลวงพ่อมรณภาพเนี่ยคนต้องการมีดเยอะคนต้องการของเยอะแต่นี้หาของไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้เอาออกมาเขาหวงกันนะฮะ พอคนอยากได้มากคนทำเก๊ก็เลยทำออกมาในช่วงนั้นนะครับประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เก้าห้า เก้าหก ของเก๊ก็มาอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วของเก๊นะครับ ดังนั้น ดังนั้นความเก่าเขาก็มีความเก่าเขาก็มีแต่รูปแบบลักษณะมันไม่ได้นะครับ รูปแบบลักษณะฝีมือมันไม่ได้ ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับ อย่าเอาความเก่าอย่างเดียวเข้ามาเข้ามาว่านะครับ นี่เห็นไหมครับ เสมาใบโพช่างฉิมงดงามนะครับงดงาม ธรรมชาติของโลหะจัดจ้าน นะฮะดูง่ายสบายตานี่ คือมีดช่างฉิม ความยาวรวมด้ามนี้สิบนิ้ว สิบนิ้วถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เอามาเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบ ให้ชมว่า ลายเสมาใบโพช่างสอนกับช่างฉิมต่างกันอย่างไรท่านท่านจดจำนะครับ ต่างกันอย่างไร สำหรับผมแล้วผมชอบฝีมือช่างสอนนะครับ ฝีมือช่างสอนนี่จะงดงามสำหรับผมนะแต่ คนทั่วไปเขาบอกว่าช่างฉิมนี่เป็นช่างเบอร์หนึ่งนะอ่าเป็นช่างเบอร์หนึ่ง ช่างฉิมเขาช่างสอนนี่เขาบอกว่าเป็นช่างเบอร์สองแต่สำหรับผมแล้ว ช่างสอนเนี่ยฝีมือดีมากเห็นไหมครับเนี่ยในช่างสอนนี่ช่างฉิมนะครับ แล้วเราเราดูธรรมชาติโลหะนะครับ เป็นโลหะที่ต่างชนิดกันนะโลหะที่ต่างชนิดกันเห็นไหมครับ แต่ก็มีความเก่าเหมือนเหมือนกัน นี่ธรรมชาติความเก่าเหมือนเหมือนกันนะครับส่วนงานะครับ นี่มีความแห้งเหมือนกันโลหะมีความแห้งเหมือนกันนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ อยู่ที่การเก็บการใช้นะครับ นี่ดูลักษณะมีดช่างชิมดูลักษณะมีดช่างสอนนะครับ ประมาณนี้ ก็ ถือว่าเอามาแชร์ให้กับพี่น้อง อ่าได้ชม นะครับเอามาแชร์ให้กับพี่น้องได้ชม ธรรมชาติของ โลหะธรรมชาติของทุกวัสดุที่ประกอบเป็นมีดนะครับ แล้วก็ ศิลปะของช่างเสมาใบโพ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละช่างให้พี่น้องท่านใหม่ๆได้มาจดจำพิจารณานะครับ วันนี้เอามีดมาให้ชมสองเล่มก็เลยวิดีโอยาวนิดนึงประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับประมาณนี้ส่วนมากวิดีโอหลังๆเนี่ยผมก็จะทำประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อความสั้นกระชับของ อ่าวิดีโอนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆเป็นหลักเลยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกเลยนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับ พี่น้องท่านที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นห้ามเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับอันนั้นอันนั้นติดต่อกับผมไม่ได้นะเป็นไลน์เก่าที่ผมเข้าดูไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ